สวัสดีครับ ผมก๊อฟธนศักดิ์นะครับ วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับนะครับถึงวิธีลดน้ำหนัก สิบ กิโลกรัมนะครับ ถ้าตอนนี้คุณเองนะครับน้ำหนักเกินนะครับ แล้วก็อายุเกิน สามสิบ ปีขึ้นไป แล้วก็พยายามสารพัดวิธีลดน้ำหนักก็ไม่ได้ ไม่ว่าจะกินอาหารเสริมนะครับ ออกกำลังกาย กินอาหารคลีนนะครับ สุดท้ายน้ำหนักตัวยังเกินอยู่ หรือมีส่วนเกินอยู่นะครับ เคล็ดลับก็คือระบบการเผาผลาญของคุณนะครับทำงานไม่ได้เต็มที่นะครับ หรือทำอย่างไรให้ระบบการเผาผลาญของคุณเนี่ยดีขึ้นนะครับ แล้วก็เจอกันในคลิปนะครับ ที่ผ่านมาผมอยากลดความอ้วน สิ่งที่ผมได้รับคำแนะนำทั่วๆไปก็คือให้ออกกำลังกายควบคุมอาหารสิ แต่ผลที่ได้ก็คือมันไม่ได้ผลสำหรับผม ผมเริ่มไปออกกำลังกายอย่างหนัก ก็ไม่สามารถลดน้ำหนักได้ ลองมองหาอาหารเสริมหรือวิตามินที่มีขายตามร้านค้าทั่วไปก็ไม่ได้ผล เริ่มมองหาสูตรวิธีที่เป็นเมนูอาหาร อาหารคลีนก็กินแล้วแต่น้ำหนักก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง ผลที่ได้ขึ้นผมยังคงผิดหวังเกี่ยวกับการลดน้ำหนัก จนผมตัดสินใจศึกษาข้อมูล จากต่างประเทศว่าเขาทำอย่างไรในการลดน้ำหนัก ในเรื่องการลดน้ำหนักนั้นไม่ใช่เพียงแค่คุณจะออกกำลังกาย หรือนับแคลอรี่ที่กินเข้าไปและใช้ออกไปแล้วจะได้ผลเสมอไป อาหารและการออกกำลังกายเป็นแค่ส่วนหนึ่ง ถ้าคุณต้องการมีสุขภาพที่ดี อารมณ์แจ่มใส ดูอ่อนเยาว์ สิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำ ซึ่งมันได้รับผลกับทุกๆคน ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ถ้าคุณมีระบบเผาผลาญที่ดี คุณสามารถมีหุ่นดีได้ จำเป็นต้องมีระบบเมตาบอลิซึม ซึ่งตรงนี้เนี่ยผลลัพธ์ที่จะได้ก็คือจะลดน้ำหนักเพิ่มได้ด้วยนะครับ เคล็ดลับตรงนี้เนี่ยข้อที่หนึ่ง สิ่งที่เราต้องทำก็คือลดอาหารที่กินแล้วอ้วนนะครับ อาหารอะไรบ้างที่กินแล้วอ้วน อาหารที่ประกอบด้วยไขมันทรานส์ทั้งหมด อย่างเช่น อาหารฟาสต์ฟู้ดนะครับ อาหารทอดนะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับ มีที่เห็นง่ายๆเลยนะครับ เวลาเราไปดูหนังป๊อปคอร์นหรือพิซซ่านะครับ หรือแฮมเบอร์เกอร์ ขบวนการในการผลิตตรงนั้นเนี่ยประกอบด้วยไขมันทรานส์ซึ่งเป็นไขมันซึ่งไม่ดีต่อร่างกาย ทำให้เราเนี่ยลดน้ำหนักไม่ลง ถัดไปก็คือขนมปังต่างๆนะครับ อันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นขนมปังที่มีเปอร์เซ็นต์สุขภาพเยอะหรือเปอร์เซ็นต์สุขภาพน้อยถ้าเราเลี่ยงได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีผลนะครับทำให้ร่างกายเรามีระบบเผาผลาญที่ดีขึ้นนะครับ น้ำตาลเทียมนะครับ อันนี้เนี่ยสำหรับคนที่อยากลดความอ้วนนะครับ เมื่อก่อนผมก็เคยเคยเลี่ยงน้ำตาลไปกินน้ำตาลเทียมนะครับ ตรงนี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ เพราะว่าระบบเผาผลาญเนี่ยยังไม่ได้ดีขึ้นเลยนะครับ รวมถึงน้ำอัดลมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไดเอทโค้กหรือเป๊ปซี่นะครับ ตระกูลไดเอทต่างๆ เขาใช้น้ำตาลเทียมเข้ามานะครับ แล้วก็เครื่องดื่มหลากสีก็คือน้ำอัดลมนั่นเองนะครับ ควรลดและเลี่ยงนะครับ เพราะว่าถ้าเรากินเยอะสิ่งที่เราจะได้ตามมาคือทำให้เรามีสุขภาพที่แย่ลงนะครับ แล้วก็ผิวพรรณดูแก่กว่าวัยนะครับ ข้อสองนะครับ เลือกกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ อาหารในหนึ่งมื้อที่ที่เราควรกินก็คือจำเป็นต้องมี หนึ่ง ก็คือโปรตีน สอง ไขมันที่ดี สาม ไฟเบอร์ จะเป็นผักสีเขียวหรือผักต้มผักนึ่งก็ได้นะครับ ให้เรากินทุกๆมื้อนะครับ ข้อสามนะครับ บางคนอาจจะมองข้ามก็คือเรื่องการนอนหลับพักผ่อนนะครับ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ไม่ตื่นระหว่างกลางดึกนะครับ ตรงนี้เนี่ยส่งผลนะครับต่อเรื่องก็คือ growth hormone นะครับ growth hormone อันนี้เนี่ยจำเป็นในวัยเด็กก็คือทำให้เด็กเจริญเติบโต แต่เมื่อเราโตขึ้นอายุเกิน สามสิบ ปีขึ้นไปนะครับ ถ้าเรามี growth hormone ที่ปกติหรือสมดุลนะครับ จะมีผลทำให้เราหนึ่ง ลดน้ำหนักได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าระบบเมตาบอลิซึมระบบการเผาผลาญเนี่ยดีนะครับ ข้อสองทำให้เราผิวพรรณดูอ่อนเยาว์ลงนะครับ แล้วก็ใน คลิปถัดไปนะครับ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องรายการอาหารอะไรบ้างนะครับ มีด้วยกัน ห้า อย่างนะครับ ถ้าเรากินสม่ำเสมอทุกๆวัน สามารถทำให้เราเนี่ยหุ่นดีลดหุ่นได้ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องออกแรงมากเลยนะครับ ง่ายๆสบายๆนะครับ